<coughs> ที่ผมเรียกทุกคนมาในวันนี้ เพื่อจะมาประชุมในหัวข้อ มาประชุมเพื่อประชุมว่าจะประชุมอะไรกันดีเอาละจากการประชุมครั้งที่ผ่านมาในหัวข้อที่ว่าเราจะประชุมเพื่อประชุมเพื่อหาหัวข้อประชุมครั้งถัด
อืมฉันมีลางสังหรณ์ว่าการประชุมมันน่าเบื่อและยาวนานมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วว่ะ
อืมไม่เป็นไร ครั้งนี้พวกเรามีวิธีรับมือ
เกมที่ใช้เล่นระหว่างการประชุมอันน่าเบื่อ
เกมที่ใช้เล่นระหว่างการประชุมอันน่าเบื่อ
สวัสดีครับทุกคน ผมวิทูลอีกแล้วครับ การประชุมเนี่ยก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ชาวออฟฟิศทุกคนต้องพบเจอนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการประชุมที่สำคัญเนี่ยเราย่อมอยากเข้าร่วมด้วยความตื่นเต้นอยู่แล้ว แต่ยอมรับกันเถอะครับว่าการประชุมส่วนใหญ่นั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืดเยื้อแล้วก็น่าเบื่อเอาอ่างล้านตัวไปเลย เพราะหลายครั้งเนี่ยมันก็เป็นการประชุมเพื่อรายงานความคืบหน้า หรือเป็นประชุมเพื่อรายงานความคืบหน้าของการเตรียมประชุมเพื่อรายงานความคืบหน้าอีกทีหนึ่ง คือมันมีประชุมที่หัวข้อน่าเบื่อแบบนี้อยู่จริงๆแล้วก็ทำให้เสียเวลาทำงานนั่นแหละ แต่ถ้าเรามีเกมสนุกระหว่างประชุมเนี่ยเราก็จะสามารถประชุมต่อไปได้ด้วยความสนุกสนานจริงไหมครับ วันนี้เราไปดูเกมที่เล่นได้ระหว่างประชุมกันดีกว่า เกมที่หนึ่งบิงโกครับ ในการประชุมเนี่ยมันคงมีคำที่ใช้บ่อยๆเช่น ผลประกอบการไตรมาสบริษัทสินะครับ และถ้าสมมติว่าเราเอาคำพวกนี้มาทำเป็นตารางบิงโกแล้วแจกเพื่อนๆก่อนเข้าประชุมล่ะ แค่คิดก็สนุกแล้วใช่ไหม
สำคัญที่เราจะพูดถัดไปเกี่ยวกับผลประกอบการในไตรมาสนี้
เย้ไตรมาสมาเว้ย
ผลการสำรวจความพึงพอใจ ลูกค้า complain เรามาว่า
เฮ้ยคำว่าลูกค้าเว้ย
เฮ้ยเออวันนี้พวกคุณดูตั้งใจประชุมดีนะ
โอ้ยอย่านอกเรื่องได้ไหมบอสกำลังเพลินเลยอะ
โอ้เอ้ยเอ้ยโทษทีโทษทีอ่าต่อ
เย้ มีคำว่าโทษทีบิงโก
หืม
โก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 
เอ๊ะ
โอ้ยต้องเลี้ยงข้าวมันอีกแล้ว
ฮะ
นอกจากทุกคนจะตั้งใจฟังประชุมแล้วเนี่ยยังเพลินด้วยเห็นไหมครับ เกมที่สองครับเห็นเงียบๆกินเรียบนะ อันนี้มันจะเป็นเกมที่เราจะกลับไปเหมือนสมัยเด็กๆที่คุณแอบกินขนมในห้องเรียนกัน เกมนี้เราจะเอาของกินมาแอบกินระหว่างประชุมครับ โดยจะดูว่าใครกินได้เงียบเนียนซะจนบอสจับไม่ได้นะครับ <laughs> แอบกินเอแคลร์ไม่ให้บอสรู้หรอก <coughs> เดี๋ยวก่อนไอ้ประจักษ์มันเอามันฝรั่งทอดกรอบที่ยากจะกินให้เงียบเชียบมากินเหรอเนี่ย ข้อนี้ครับการกินอาหารที่มีเสียงจะทำให้ได้คะแนนเพิ่มนะครับ
เฮ้อแต่เดี๋ยวก่อน สมอนกำลังห่อเมี่ยงคำกันเหรือเนี่ย
แล้วก็อาหารที่ต้องทำเองก่อนกินเนี่ยจะยิ่งได้คะแนนสูงขึ้นอีก
นี่ผมรู้นะพวกคุณกินอะไรกันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เออแต่ยังไงก็อย่าให้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ เกมที่สามครับ I am artist เราจะมาสู่วิญญาณศิลปินชื่อดังอย่างแวนโกะและก็ปิกัสโซกัน การเฝ้าสังเกตอากัปกิริยาของผู้เข้าประชุม และถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาดคือกิจกรรมที่เพลิดเพลิน และก็มีคุณค่าทางศิลปะยิ่งนักครับ นอกจากนี้คุณยังได้เฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนๆคุณด้วย ทั้งผิวพรรณที่เปลี่ยนไป สายตาที่อิดโรย ใต้ตาที่หมองคล้ำ นั่นเองก็จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มใส่ใจสุขภาพของเพื่อนคุณมากขึ้น เริ่มอยากดูแลเขา และพอมองเข้าไปภายในดวงตา เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอาจจะไม่ขนาดนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเกมนี้มันจะดูน่าเบื่อเกินไป หรือว่าไม่ได้มีความสามารถทางศิลปะเนี่ย ผมขอแนะนำให้ประสานเกมที่สี่เข้าไปด้วยครับ เกมที่สี่ A E I O U Boss เกมนี้แต่ละคนจะวาดภาพบอสขึ้นมา แล้วพอบอสหันหลังเนี่ยครับ เราก็จะ
เอาละสไลด์ถัดไปทุกคนเห็นนี่ไหมจากกราฟนี้เราจะเห็นได้ว่า จำนวนความถี่ของ คลิปที่เราลง ทุกสัปดาห์
นี่แหละครับเกมวาดรูปเสี่ยงตายที่ทั้งฝึก skill ศิลปะ และก็ skill stealth ได้ในคราวเดียวกัน เกมที่ห้าครับต่อกลอนวอนตีน เกมนี้ทุกคนจะมาสวมบทสุนทรภู่กันบ้างนะครับ เราจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยจะผลัดกันต่อกลอนคนละวรรคเวียนไปจนกว่าจะจบ โดยอย่าให้บอสจับได้ ผลกำไรร่วงดิ่ง ดั่งทิ้งเหว
โคตรจะเฟล ต้นทุนแหก เงินแหลกสลาย
แต่มิวายบอสเรียกประชุมมีรู้ใครงานวอดวายทั้งบริษัทบัดซบเอ่ย ผมจึงขอไล่พวกคุณออกหึวรรคนี้ใครเขียนวะมันไม่เห็นจะคล้องจองเลยอะแต่งกลอนเมนมะเนี่ย
ตอนนั้นผมเขียนเอง พวกคุณทำอะไรกันอยู่ระหว่างประชุมเฮ้ย
นี่แหละครับเกมเล่นเพลินๆระหว่างประชุมที่ทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้นะครับแต่ยังไงก็ดีครับผมว่าทุกคนเนี่ยอาจจะต้องตั้งใจประชุมไปดีกว่านะครับเพื่อความก้าวหน้าของบริษัทและก็ชีวิตเราแต่ถ้ามันเบื่อหรือว่าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็สามารถเอาเกมที่ผมแนะนำเนี่ยไปเล่นกันได้นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยผมนายวิทูลจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าอีกถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องขายหัวเราะไว้ด้วยนะครับตอนนี้ใน YouTube เนี่ยก็มีระบบ Super Thanks และสามารถ donate ก็เข้ามาได้นะครับไว้เจอกันใหม่ที่หน้าครับสวัสดีครับ